โรงเรียนบ้านกุดจิก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 บ้านกุดจิก ตำบลกุดจิก อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 บริหารงานโดย นายโยธินทองทิพย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน และนักเรียนจำนวน 68 คน นายโยธินทองทิพย์ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามแบบข้อตกลง PA ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มาตรฐานการศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช 2551 ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริม สนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดตั้งสภานักเรียน ส่งผลให้มีคณะกรรมการนักเรียน เป็นแกนนำในการดำเนินงานกิจการของนักเรียน และเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับศูนย์เครือข่าย นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง การออกเยี่ยมบ้าน ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหาของนักเรียน นักเรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทุกคน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ที่สอดคล้องนโยบายของสพฐ.และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งผลให้บุคลากรได้รับการส่งเสริมพัฒนาตนเอง และพัฒนานวัตกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม และสร้างเครือข่ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีการจัดตั้งกลุ่มนักเรียนจิตอาสา ช่วยเหลืองานในชุมชน และร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดทำ ID Plan ในการพัฒนาตนเอง ด้านทักษะภาษาไทย การใช้เทคโนโลยี สมรรถนะทางวิชาชีพ และริเริ่มเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู การจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการบริหารสถานศึกษา การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดีตามหลักโรงเรียนคุณธรรม มีการประชุมครูเพื่อวางแผนเสนอกิจกรรมต่างๆ ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ซึ่งกิจกรรมที่จัดให้กับลูกนักเรียนได้แก่ กิจกรรมยิ้มไหว้สวย การบริหารจิตอย่างง่าย การอบรมคุณธรรม ห้องเรียนน่าอยู่ห้องน้ำน่าใช้ เขตพื้นที่สะอาดร่มรื่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมประเพณีในชุมชน คนดีศรีกุดจิก จิตอาสาในชุมชน จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นที่ยอมรับของชุมชน จนได้รับคำชมเชยที่ดี ว่านักเรียนทุกวันนี้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 9 จุดเน้น นักเรียนสพป.หนองบัวลำภูเขต 1 หูจักความทุกคน